สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมอาร์มณเดชน์ผม กับเกม freedoom ในด่านที่ 6 ของผม ก็มาอยู่กับ 3 ตัวนี้ผม ยิงอัดแม่งเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นด่าน ที่จะเริ่มมีตัวโหดๆเข้ามาครับผม เดี๋ยวนะ ตัวโหดๆพูดถึงตัวก็ตัวนี้ครับผม ตัวนี้บอกเลยยิงยามไม่ถี่มาก damage แรงครับผมเหมือนยิงระเบิดนะผม โอเคยิงตรงนี้นะ เก็บส่วนนิดหน่อยครับผม มาตรงนี้มาเคลียร์ก่อนนิดนึงผม โอ้ บางทีก็เกลียร์ลูกสองผม ยิงทีก็โดนนะไอตัวนี้ ยิงกระจาย เอาตรงนี้เคลียร์หน่อยผม อันนี้ซอมบี้ถือว่าเยอะอยู่ สาเหตุที่ผมเรียกพวกนี้ว่าซอมบี้เนี่ยเพราะว่า ไอเกมดูมันก็บอกชื่อผมว่ามันเป็นซอมบี้ผม ก็ฟรีดูน่าจะเรียกเหมือนกันนะผม ก็เลยเรียกว่าซอมบี้ผมซอมบี้เกมนี้บอกเลยใช้อาวุธเป็นนะ ไม่เหมือนเกมอื่นๆนะผม ไม่ใช้อาวุธนะผม จริงอัดไม่ ยังไม่ตาย ยิงครั้งนี้ตายแน่นอนไปกันต่อผม ไปนู่นเลย เขาบอกเลยฮ่าฮ่ายากกว่านี้ตัวนี้ บอกเลยกินยากผม มันยิงโหดตัวนี้ มีตัวอะไรไหม ไม่มีโอเคเก็บลูกศรลูกซองหน่อย โอ้มี เดี๋ยวยิงไม่โดน หาตรงนี้ต่อผม โอเคยิงเดียว3ตัวรวด โอ้โอ้โอ้ อ๋อตัวนี้มาแต่เมื่อไหร่ ยิง ในการอัดแล้วกัน ยิงนี้สายอัดมาก ยิงต้องใช้ลูกซองผมมันถึงจะดี เลือดถึงค่อนข้างอ่อนละ โอ้ ตัวนี้ศพฝัง ต้องขึ้นยิงบวกตัวต่อตัว หน้าต่อหน้าฟันต่อฟัน ขอโทษกับเสียงแทรกนิดหน่อยผมมือไปโดนสายสมอลทอล์กผม โดนต้นหัวพาผมก็ อาจจะมีเสียงหลุดอะไรนิดหน่อยผมก็ ถ้าดังแสบหูก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวพวกนี้ไปโอเค อันนี้อยู่ใกล้ๆหน่อยผม ยิงบอกว่าอะไร หน้าตามันเหมือนกับพวกกอบลิงสีดำผม ยิงขึ้นข้างหลังได้ไม่รู้เรียกอะไรดี เดี๋ยวไม่ใช่ปืนนี้ไม่ใช่ปืนนี้ ไอ้ลูกซองบอกเลยอันนี้บางทีก็ยิงสตันได้ผม คือแต่โจมตีแล้วก็ตีไม่ออกผมติดลูกซองผมโอเค ต้องยิงเกียร์ตรงนี้หน่อยผม ตรงนี้มีค่อนข้างเยอะหน่อย ว้าว โอเคเดี๋ยวหนีแป๊บอุ้ยมันตัวเต็มหลังเลย อันนี้มีเยอะผมยิงอัดหน่อย โอเค อันนี้เหลือตัวเดียวละลูกซองอัดตัวเดียว เก็บของแป๊บหนึ่งผม โอเคไปกันต่อนี่ ยิงเต็มนัด ถ้ายิงเต็มนัดเนี่ย2ทีตายผม โอเคเก็บมาสุขุมพยาบาล อันนี้ทำให้หมัดแรงผมจะทำให้เลือดเต็ม100เลยนะ ผม เก็บเกาะมา โอเค นี่เจอตัวนี้เลย โอ้ย โดนตัวนี้ยิงไม่เป็นไร อันนี้ต่อยกันได้ผม ถ้าแบบเปรียบตัวผมพยาบาล หมัดหนักมาเนี่ยก็ต่อยกันได้ โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว ก็เอาไว้สำหรับแค่นี้ผมสำหรับเกมนี้ผม ก็ด่านต่อไปก็ทำเรื่อยๆนะฮะ ก็เอาไว้แค่นี้ผม สวัสดีครับ